ไก่สัญจรนะคะ พามาชมงานหนังสือกันอีกแล้ว วันนี้ทางแจ่มใสจะเปิดตัวหนังสือชุดใหม่นะคะ มากกว่ารัก ที่บริเวณด้านนี้ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกันในงานนะคะ แล้วก็จะได้เจอกับนักเขียนคนดังด้วยพี่อ้อมเด็กทะเลนั่นเอง เป็นอย่างไรติดตามชมตอนหน้าค่ะ นี่คือก้าวแรกของแผ่นดินไทยนะคะ
โอ้โหทันทีเลยค่ะ
แฟนพันธุ์แท้พอมาถึงปุ๊บก็
มารออยู่ตั้งนานแล้วค่ะ ปฏิบัติภารกิจทันที
ตัวผลงาน
โอ้ ขอสัมภาษณ์เจ้าของผลงานนิดนึง นี่นะคะคือเจ้าของผลงาน
รู้จักพี่อ้อมได้ยังไงคะ อ๋ออ่านนิยายค่ะ รู้จักได้จริงค่ะ
ถามชื่อก่อนไหมถามชื่อก่อนไหม
ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อเป้จริงๆชื่อเป้ค่ะ แต่
นามปากกาเพลงผิด อ๋อ
เด็กทะเลมาฝาก ลูกทะเลมาฝาก
รับปลื้มกันไป
น้องเล่นต้นมาจากจังหวัดไหนของประเทศไทยอ๋อกรุงเทพเนี่ยเหรอพี่ นี่ก็นึกว่าน้องมาไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บอกว่ามีแรงบันดาลใจอะไรวาดรูปให้พี่อ้อมคะ ชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้วชอบภาษาของพี่อ้อมก็ หลายอย่าง ค่ะ ในวาระโอกาสนี้ก็จะให้น้องได้ถ่ายรูปคู่กับพี่อ้อมแล้วกัน
มีเหตุผล นับเป็นร้อยเป็นพัน ที่ทำให้ฉันนั้นต้องรักเธอไม่เบื่อสักครั้งที่ต้องพูดคำเดิม ฉันชอบบอกว่ารักเธอมันตกหลุมรัก เธออย่างนี้ทุกวัน ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนก็ยังตกหลุมรักเธอได้ทุกวัน มีแต่เธอในหัวใจ รู้สึกเหมือนเรา เพิ่งเริ่มรักกัน เคยเป็นไงก็เป็นงาน ยิ่งนานเท่าไร ยิ่งรู้ใจกัน
ก็
วอนนะ ต้องการที่จะเต้น
เพราะว่าเราถามคำถามเนี่ยน้องไม่ตอบแต่น้องอยากเต้นท่าแอนดี้ท่าที่ต้องการเต้นน้องเต้นค่ะ
อ่ะ โอเคค่ะ
สองรอบค่ะสองรอบรอบเดียวก็พอ
นี่เป็นพิธีกรเสริมได้ไหมเนี่ย เอาละค่ะ พี่น้องคะ
ความรู้สึกก่อนเต้นค่ะ
ปิดชื่อโรงเรียนให้ดีนะคะ เอาพาโรงเรียนออกก่อนได้ไหมคะ
เอาย่าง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 
เอายัง พี่นับนะ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
หนึ่งสองสาม